เข้าประจำ starting grid ครับพร้อมสำหรับการแข่งขันครับเจ็ดรอบสนามในรุ่นนี้
คะแนนห่างกันไม่มากครับของคะแนนเก็บของแก๊งนี้นะฮะ ห่างกันไม่มากใครได้อันดับหนึ่งก็ได้มงครับแค่นั้นเอง
ออกสตาร์ทไปแล้วครับมาดูครับเป็นอย่างไรการแข่งขันโอ้โหต้องดูครับว่า holeshot ในโค้งแรกจะเป็นหมายเลขอะไรใน class A แน่นอนสี่แปดครับใครเอ่ยครับ ธนกิจม่วงมิตรครับโอ้โหพุ่งพุดออกมาเลยครับคันแรกครับผ่านโค้งสองดันเนินขึ้นไป โอ้ยิงที่นี้สตาร์ทพุ่งพรวดออกมานำห่างเลยครับ ธนกิจครับ
คือตอนนี้พี่ก๊อฟ
ฮะ
ระหว่างพักภูมิเอกยุทธ เอกยุทธยี่สิบเก้าเหรอ
โอ้เกมครับเปิดชิงอย่างนี้ครับธนกิจครับ
พี่ก๊อฟครับ
ต่างกันไม่ถึงห้าคะแนนครับ
พี่ก๊อฟครับ
ฮะ
พักดีเพชรภูมิเอกยุทธใครเข้าที่หนึ่งมงลงครับพี่
อ่า
แล้วก็สมบูรณ์ด้วยครับ
สมบูรณ์ด้วยนะครับสมบูรณ์วง้ไวยพันธ์
โอ ย
โอ้โหครับ
เอา
ธนากิจครับมาถึงโอ้โหดูโหนครับดูโหนครับ แม่ก้นแทบหลุดจากเบาะครับ
หลุดไปแล้วครับ
หลุดแล้วเหรอนี่ขึ้นเอสแรกครับอันดับสองตามมาหมายเลข
เขาเรียกว่าโหนแบบนิกดูฮานนะฮะ
โพฟาโล อันดับสามห้าเจ็ดนะครับเป็นหมายเลขห้าสิบเจ็ดนะครับภักดีวงมงคล อันนี้จะเป็นในคลาส A นะครับ
โอ้โหปกติดูแต่โหนกระแสครับเวลานี้ครับมาดูโหนฮอนด้าครับ
โหนรถครับ
โอ้ห้าเจ็ดหก
โหราศาสตร์หรือเปล่า
โหราศาสตร์ครับ
แล้วก็หมายเลขหกหกเก้าแล้วครับอันดับที่สามครับเป็นชันวิทย์วราพิมพ์ศรีครับ จะยืดหนีไหมฮะ
ท่านผู้ชมครับ สี่สิบสาม สี่สิบหก ห้าสิบสี่ และ ห้าสิบเจ็ด ใครเข้าที่หนึ่งได้ Champion of the Year ไปเลยครับ
อ่าโอ้โห หล่อไปบานไปขึ้นเป็กนอกครับสำหรับโค้งสอง แล้วมาที่โค้งสามครับเป็นยูขวาดันลงเนินตรงนี้ high speed ครับ class B class B ฮะ class B หนึ่งนาทีสี่สิบ คุณขี่ไปสามสิบห้า สามสิบแปดเรียบร้อยครับ class B ไปแล้วสองลำ ใครเนี่ย รู้หรือเปล่าไปอยู่
สแปม
class B นะครับขี่ยังไงไปตามเพื่อน ทะลุไปแล้วครับสองคัน class B ครับสามแปดใครเอ่ย สามห้าครับ
มี
วิวิธธรรมนะครับแล้วก็ธนกิจ
ผู้ ผู้ชม
ทะลุไปแล้วครับธนกิจวิวิธธรรม
ผู้ชมทางบ้านเชียร์บอกว่าสองสองห้าครับวิชพรยากลาง
คอมเมนต์จากทางบ้านนะฮะกู้ไม่ผ่านมาหาเจติ๊กกู้ผ่านครับ
<laughs> คอปเปอร์บูทีมคอปเปอร์บู
เอาละครับมาดูทางนี้ครับหมายเลขห้าสิบห้าครับ โพฟาโลนะครับ และตามมาด้วยหกหกเก้าครับ ณัชพลแย้มกลิ่นอันนี้ในกลุ่ม A นะครับกลุ่มหน้าครับการ battle ในโพเดียมหนึ่ง สอง สามครับ โอ้โหสี่แปดนี่แบบขี่ชิวๆเลยฮะเวลามันเหลือๆในมือครับคันเร่ง แต่ class B ครับ
อันไหนนะ
พยายามนะครับอย่าให้เกินหนึ่งนาทีสี่สิบนะครับ class B class B ทะลุกันไปกี่คันแล้วเนี่ย สองคันครับ สบายไปเลยครับพิพิธธรรมธนกฤษ สามห้าสามแปดนะครับ
เอาละครับ Honda ครับนะครับตอนนี้บอกได้เลยว่าสำหรับ Honda Mini Bike Trophy หนึ่งสองห้า ถ้าผลการแข่งขันจบแบบนี้ปวดหัวแน่นอนครับ เพราะว่าผู้นำเนี่ยมีคะแนนเก็บอยู่ยี่สิบคะแนน
โอ้
บวกคะแนนเก็บในสนามนี้จะเป็นเป็นหกสิบคะแนน
สี่สิบหกสิบ
ก็จะต้องไปนั่งไล่ว่าภักดีวงมงคลจบอันดับเท่าไหร่
พักดี ตอนนี้พักดีวงมงคลอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนอ่าขอดูในเรื่องไอ้ตารางล่าสุดเลยครับ right timing ก่อน
ภักดีอยู่ที่
ที่ห้าก็ไม่ใช่ไม่ใช่
ห้า หก
ที่ห้ามันเพชรภูมิ
สิบ
โอ้โห
ครับสบายใจ
พักดีที่สิบนี่กี่คะแนนมันฮะคะแนนเดียว
ไม่ น่าจะได้ต้องดูต้องดูจาก
ไม่
เอา
ทางนี้
รอดนะถ้าพักพักดีต้องขึ้นมาไม่ต่ำกว่าที่ห้า
ข่าวดีหรือข่าวร้ายดีฮะ
ครับ
เอาข่าวดีหรือข่าวร้ายดีครับ
ถึงจะรอดพ้นนะครับ
ข่าวดีก็คืออ่าสรุปในในในกลุ่ม A นะครับ ใครได้อันดับหนึ่งก็คือมงลงแน่นอนนะครับ
มงลงแน่นอนพี่
ส่วน class B นะครับ class B ทะลุไปแล้วครับ
ทะลุแล้วนะครับ
limit หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ ตอนนี้แข่งกันอยู่
มันน่ารักมากอ่ะรุ่นนี้ผมชอบมากเลย
ห้าคันข้างหลังครับ
ดูครับ
แข่งกันอยู่ห้าคันข้างหลังส่วนห้าคันข้างหน้าทะลุหมดเลยครับ
โอ้โหรถเล็ก
ครับ
รถเล็กๆแบบนี้ครับขี่สนุกครับ
น่ารักจริงๆ
อ้าวไปอีกหนึ่งคันครับพรเทพครับเรียบร้อยครับหนึ่งนาทีสามเก้าคาร์ดบี เรียบร้อยครับทะลุครับ พรเทพทะลุไปแล้วครับ เอาไปนะครับววิชาพรครับสามเก้าครับไปแล้วครับ รัชตะไปอีกแล้วครับโอ้โหทะลุกันบานเลยครับคาร์ด้บี
โอ
โอ้โหครับให้กี่นาทีสี่สิบนะครับกดไปหนึ่งนาทีสามเก้าสามแปดครับ
ห้าคันสุดท้ายมีโพเดียมหมดครับ
ใช่ครับ class B ตอนนี้ธนกิจรัชตะ เรียบร้อยครับ
หนึ่งนาทีสี่สิบครับขี่กันสามแปดสามเก้า
เรียบร้อยครับเท่ากับตอนนี้อดิเทพมีถ้วยนะครับเฉลิมชนมีถ้วย ณรงค์วิทย์มีถ้วย
โอ้เขาไปกันแล้วครับ
โอ บี ครับ โอ บี ขอดูแก๊งหลังดีกว่าครับขอดูแก๊งหลังครับ
ปัทวีก็โดนนะครับไม่รอด
ตายแล้ว
โอบีครับถ่ายแก๊งหลังดีกว่าครับ
ขี่เกือบลองบวยครับได้ถ้วยซะงั้นนะครับ
โอ้โหครับ
โอ้โห
แต่
เนี่ยครับชาญวิทย์ครับ ชาญวิทย์ณรงค์ไพศาลณรงค์วิทย์มีถ้วยหมดเลยครับ
โอ้โหครับ class B ข้างหน้านี่ทะลุหมดแล้วครับ ห้าคันข้างหน้าทะลุหมดเลยครับ สามแปด สามเก้า สามเก้า สามเก้าครับ ไปหมดแล้วครับกลุ่มหลังสี่สิบ
คัด คัด
สี่หนึ่งนี่เรียบร้อยครับขี่ชิวๆเลยครับ
คัดบีนี่เป็นรุ่น free run เหรอครับพี่
ครับผม
อดิเทพครับเฉลิมชนณรงค์วิทย์โอ้โหนี่
ไอ้ ไอ้คนที่มาแข่งจริงจัง class B ทะลุหมดเลยครับ
ทะลุหมดเลยครับ
โอ้โหครับ
ไอ้คนที่ชวนเพื่อนมาขี่ข้างหลังคือได้ถ้วยหมดเลยครับ
ได้ถ้วยหมดเลย
อะไรเกิดขึ้นนี่ครับอีกเหลืออีกสามรอบ
อดี อดีเทพตอนนี้เป็นอดีถ้วยแล้วนะครับไม่มีถ้วยแล้วนะครับ
โอ้ครับณรงค์ครับไพศาลอันนี้รับ class B แบบสบายๆครับไม่ต้องไปบวกไปบี้แล้วนะฮะ
ยังไม่รู้ตัวด้วย
ยังไม่รู้ฮะ
ยังไม่รู้ตัวด้วย
เพื่อนโบกโบกไปทะลุชิบหายครับพี่ โอ้แต่ class A ตอนนี้นะครับธนกิจ ที่หนึ่งครับโพฟาโลที่สองครับ
พี่มีคนขโมยเลดบูเรา
โอ้ แล้วเดี๋ยวมาดูเวลากันดีกว่าครับว่า
หยิบเลยพี่ตั้ม
กรุ๊ปสองเป็นยังไงครับกรุ๊ปหนึ่งเป็นยังไงฮะ โอ้นี่ขี่กันแบบ ชิวๆแล้วนะครับแก๊งนี้
ไพ ไพศาลณรงค์วิทย์
นะครับ
เฉลิมชน
ครับ
นี่ครับมี
ณ รงค์
สองสองห้าอันดับสี่ครับสอง
ครับ
และกิตติน
สองห้ากลุ่มไหนฮะ
นะครับได้ถ้วยนะครับ
มีถ้วยแน่นอนฮะที่เหลือทะลุหมดเลยครับ
นี่ครับหมายเลขหนึ่งสี่แปดครับ
อดิเทพที่หนึ่งแน่นอนคัสบีอ่ะขี่สี่สิบอยู่แล้ว อดิเทพอ่ะ
แต่สองสองห้าที่ท่านเชียร์เนี่ยทะลุไปแล้วนะครับ
ไปเรียบร้อยครับ หนึ่งสี่แปดขี่ชิวมากครับแต่ก็ไม่รอดครับคุณทะลุไปตั้งนานแล้วฮะ
สองสองห้าเนี่ยหนึ่งนาทีสามเก้าทะลุไปแล้ว
ขี่ชิวๆทำไมครับทะลุไปตั้งนานแล้วครับเปิดคันเร่งมาเลยครับ
แหมทำเป็นแบบทำฟอร์มรู้เยอะใช่ไหมรู้เยอะขี่เยอะมาทะลุไปแล้ว
รู้เยอะครับ แต่รู้ไม่ทันนะ ทะลุแล้วครับเรียบร้อย โอ้อะไรคะเนี่ย โอ้
อ่ะมาดูในกลุ่มผู้นำครับธนกิจครับถ้าธนกิจเข้าเส้น
ผม
เลื่อนอีกทีนี้อยู่ไหนนะ
แต่ข่าวว่าฉีดเข้าเส้นเลย
ธนกิจมีคะแนนเก็บเท่าไหร่
ธนกิจมียี่สิบใช่ไหม
ไม่ถึงไม่ถึง
ยี่สิบครับธนกิจมี
ยี่สิบ
นี่ไงธนกิจยี่สิบ
อ่าธนกิจมียี่สิบธนกิจเข้าเส้นก็
บวกสี่สิบเป็นหกสิบ
มงลงครับ
เฮ้ยธนกิจทำให้มันดูเหมือนมันๆหน่อยดิธนกิจ
final lap แล้วครับ
ขี่ให้ดูเหมือนมันๆเนี่ยคุณมานั่งขี่อย่างนี้ไม่ได้ไง ธนกิจคุณมานั่งขี่อย่างนี้มันเสียรายการผมหมด
ไม่ใช่ ธนกิจก็ไปขี่ตามไอ้ class B ที่นึกว่าทะลุ
<laughs> อ๋อไม่ต้อง
ธนกิจมึง class A
<laughs> ขี่ให้มันมันๆหน่อยดิ
เออ
คุณมานั่งขี่จ่ายตลาดกี้ไม่โอ้โหผมไม่เค
ให้รู้ไงว่าเป็นมือใหม่โอ้ยบี้ใหญ่เลยครับโอ้ยบี้ใหญ่เลยครับโอ้ยเอ้ย
เออต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ โอ้ธนกิจคุณขี่เสียหลักเลย
โอ้มุ่งมั่นมากเลยครับที่สองเอ
เออเอออย่างนั้นเออ
อ
หมอบหน่อยหมอบหน่อยเออ
เออ action หน่อย
action นิดนึง
โอ้ท่านผู้ชมครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของธนกิจการละคร <laughs>
<laughs> เออสิทธิ์คุงเงาะ
สวมบทบาทได้ดีมากเออท่านี้หน่อย
เออ action หน่อยธนกิจ เอ้ยเอ้ยรถมีอาการรถมีอาการ
โอ้โห โหนครับนี่ครับโหนกระแสครับธนกิจครับโหนฮอนด้าครับ
เออ โอ้นี่ครับ ท่านโปโลหิตมาเองครับโหน
อ่ามีครับโอ้โหโคตรเท่ครับ
อ้าวใครจอดแวะอยู่ตรงนั้นล่ะ
น้ำมันหมดครับ
น้ำมันหมด
ครับ
โอ้โหไพศาลเกือบปิวนะครับสี่ศูนย์เก้า สี่ศูนย์หกไพศาลเกือบปิวฮะ
กำลังจะเป็นแชมป์ของสนามและแชมป์ประจำปีเตรียมจุดพลุให้กับธนกิจม่วงมิตร
ม่วงมิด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 
โอ้โหมีแอคโคด้วยเหรอ ที่หนึ่งมีแอคโคเหรอ
เฮียโคเอโคโคโค
เอาแล้วครับและผู้ชนะเลิศแชมป์ประจำสนามและแชมป์ประจำปีได้แก่ ธนกิจม่วงมิตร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 โอ้มิตรเลยพี่เอ้ย
มิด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  เอาเลยครับได้แชมป์ประจำปีได้แชมป์สนามเรียบร้อยรุ่นนี้นะครับถ้าอย่างไม่เป็นทางการตอนนี้นะครับ
อุ้ยดูดูดูอุ้ยเครียดเครียดโอ้ย
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ยคันเร่งอยู่ขวาไอ้ที่เครียดนะฝั่งซ้ายวิทวิน
คุณ คุณคือรถน็อกรอบนะฮะคุณอยู่ที่รอบที่หกเองนะครับ
ปลอกแฮนด์มันหลวมครับปลอกแฮนด์มันหลวม
วิทวินเราทะลุไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ครับขี่สบายไปแล้วฮะ
รุ่นต่อไปนะครับ Triumph Triple Engine Trophy นะครับ Triumph Triple Engine Trophy นำรถมาที่ปากทางพิษเลยครับ Triumph Triple Engine Trophy นะครับนำรถไปที่ปากทางพิษเลยครับ มีเวลาอีกห้านาทีนะครับ Triumph Triple Engine Trophy นะฮะตามเวลาครับ นำรถไปที่ปากทางพิษเลยครับ Triumph Triple Engine Trophy นำรถไปที่ปากทางพิษด่วนเลยครับ
ไทรอัมครับเรียนเชิญเลยครับนำรถไปที่ปากทางพิษเลยครับ แจ๋ว เดี๋ยวเราดูจุดตัดทรานสปอนเนอร์ก่อนฟืบ เป็นหนึ่งศูนย์สามนะพี่ครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนหนึ่งห้าหกก่อนครับ ห้าหก
หนึ่งเก้าศูนย์ไทยอ่ะ
หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งเก้าศูนย์ไม่มีเลขวันนี้นะ เลขหมายเลขตรงหรือเปล่าครับนี่ Class A อันดับที่สี่หนึ่งเก้าศูนย์ไทยอ่ะไม่มีหมายเลขหนึ่งเก้าศูนย์นี้นะ
ห้าหก
Class B มา Class B อาจเทพ
นี่ไงเขาเขาปรับให้แล้ว
ทะลุลายไปแล้วก็มาเป็นไพศาลที่สอง
Triumph Triple Engine Trophy ครับ Triumph Triple Engine Trophy นำรถไปที่ปากทาง pit เลยครับ Triumph Triple Engine Trophy นำรถไปที่ปากทาง pit เลยครับ Triumph Triple Engine Trophy you have three minutes left. Triumph Triple Engine Trophy ครับ Please bring your bike to the gate. Please ride through the gate. Ride through the gate. Your race session will start in three minutes.